ไม่คุ้นยังไงก็ไม่รู้เราเองก็
เจ้าตัว
เฮ้ย ยุพิน
จ๋า
เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็เข้ามาทางประตูด้วยสิฉันไม่ได้ปีนหน้าต่างขึ้นมาหรอกนะ
ประตูไม่ได้ล็อกเหรอ
ก็ไม่ได้ล็อกมาสิ
โอ้โหเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงตกใจหมดเลย
มานี่หน่อยสิพี่สมพร
มีอะไรหรือเปล่า
คือว่า
มาหาพี่ถึงที่บ้าน
ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษา
มีเรื่องจะปรึกษาไอ้ที่ว่ามาหาทุกวันทุกวันเนี่ยเขามีเรื่องจะปรึกษาอย่างนั้นเหรอ
จ้า ใช่
มีเรื่องอะไร
คือฉันน่ะแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งอะพี่แต่ว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงฉันไม่กล้าบอกเขาอะ
แอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง
จ้า
โถเอ้ยยุพินคนเราสมัยเนี่ยมันนึกอยากจะตายก็ตาย ยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเธอชอบใครรักใครก็รีบบอกเขาซะให้เขาได้รู้ถ้าหากว่าเขาไม่รู้เนี่ย
จริงเหรอ
ถูกคนอื่นฆ่าไปกินไม่รู้ด้วยนะ
อุ้ย ถ้างั้น พี่ช่วยเป็นพ่อสื่อฉันหน่อยได้มั้ย
ได้สิผู้ชายแถวย่านบ้านนี้พี่รู้จักหมดเป็นเพื่อนพี่ทั้งนั้น
จริงนะ คือว่าเขาว่าอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวฉันจะชี้ให้พี่ดูนะ
ไหนอะ
เดี๋ยว
ตรงไหนอะเหรอ
เริ่มเริ่มตั้งแต่ผู้ใหญ่ขวดก่อนเลยแต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ขวดนะนู่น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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะนู่นนู่นนู่น
อ๋อปีพาดเนี่ยนะ ไหนอะ อ๋อร้านปลาโป่ง
นู่นนู่นมานี่แล้วคนเนี้ย
ร้านขายลูกชิ้น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชี้ผิดหรือเปล่า
ฮะ ไม่ผิด
แล้วเอาอีกรอบได้ไหม
เอาใหม่นะมองดีๆนะพี่
เอาใหม่เอาใหม่ เออ
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตรงนู้นเลยนู่นนู่นนู่น
ตีตีตะโพนใช่ไหม
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่คนติดอภรไม่ใช่นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไหนอะ โอ้ย
นู่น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 
โอ้ยร้านขายดอกเบื้องเหรอ
ไปตรงเนี้ย
พูดมาเลยดีกว่า
โอเค
หมายความว่ายังไง
ฉันไม่อ้อมค้อมแล้วคือฉันยุพินนะรักพี่อ่ะแฟนฉันเถอะนะ
รักพี่อย่างนั้นเหรอ รักจริงหรือเปล่า
จริงสิ
แน่ใจ
แน่ใจ
งั้นก็อย่าช้าไป
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่สิ
อ้าวทำไมอ่ะก็รักไม่เหรอ
เล่นเล่นผิดแล้ว
อะไรผิด
แล้วแล้วดวงเก้าจะพูดกับใครเรา
อ๋อจะปล่อยเขาเถอะอะไรเขามีอยู่แล้ว
นะเป็นแฟนฉันเถอะ
ยุพิน คนเราเนี่ยความรักมันห้ามกันไม่ได้ เจ้ารักใครชอบใครเนี่ยมันคือสิทธิ์ของเจ้าพี่เองรักใครชอบใครก็คือสิทธิ์ของพี่แต่ผู้หญิงคนเดียวที่พี่รักมีเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือสโนไม่ใช่เธอกลับไปซะ
ชอบดวงเก้าเหรอ
ชอบสิใครจะไม่ชอบล่ะ ชอบ
กระแสฮิตอินเทรนแห่งยุค
เฮ้ย ร้องเพลงอะไรเนี่ย
ฮิตเฟสอะไร
เพลงอะไรเนี่ย
ทำไม
ไม่คุ้นเลย
พูดได้ไงนี่ดวงเก้าเลยนะ
ดวงเก้า
เพลงดวงเก้าเลยอันนี้ไม่รู้จักชอบดวงเก้าไม่รู้จักไม่ให้ฉันร้องเพลงดวงเก้าฉันร้องเพลงไม่ผ่องแล้วไงเอ้า
รุนแรงจัง
กระแสฮิตแห่งยุค
ไม่ได้ ขอร้องถ้าหากมาเห็น
รู้
มันจะไม่ควร ไม่เคยเจอผู้หญิงแบบ ถ้าหากขนมแย่เลย ถูกแล้ว ต้องการความรักจากเจ้า เอาแล้ว น่าเกลียดที่สุด ไม่อายเขาได้ไงคนเยอะแยะเลย น่าเบื่อที่สุดเลย กลับไปดีกว่า ข้าขอร้อง น่าเกลียดที่สุด กลับไป นี่ โหมาแย่เลยที่บอกให้กลับไปไง ก็บอกให้กลับ ไม่ผิด โอ้ย บอกว่าไม่ยังไงเราบอกให้หยุดไง บอกไง ฮะ จะทำแบบนี้เลยกลับไปเถอะข้าขอร้อง เกลียดที่สุดเลย จะหยุดไม่หยุด หยุดไม่หยุด บอกให้หยุดยังไงไม่หยุดก็ไม่ได้ บอกว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบเพลงนี้หรอ
ไม่ชอบ
ถ้าชอบเวอร์ชันเขาร้องอ่ะ
ทำไม
ก็กดดอกจันหนึ่งสองสามแปดสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็กดโทรออกก็ได้นะ
นี่โปรโมทขนาดนี้เลยเหรอ
โปรโมทให้ดวงดาวหน่อย ชอบไหมอ่ะ
ไม่ชอบกลับไปดีกว่ายุพินข้าขอร้อง
ไม่ชอบเพลงนี้หรอ
ไม่ชอบ
ลำบากจริงนั่งเวลาเดินทางแม่
พูดไม่รู้เรื่อง
ยากดักเวลา รถเมล์จะ
น่าเบื่อ
นอนทางมาละ
เบื่อ
อยากอยากต้องติดใจดู
ทำตัวแบบนี้ไม่มีตรงมือเนี่ย
ไปในที่ลูก
ไม่ได้เล่นหลายวันก็คิดถึงจัดเลยนะ อย่ามาทำตัวแบบนี้ หยุดดีกว่า น่าเกลียดที่สุดเลย กลับไปได้ ไม่กลับ จะกลับไม่กลับไม่กลับก็ไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง เงียบเลย เฮ้ย ยุพิน เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ทำไมล่ะพี่ ทำไมต้องทำกับฉันถึงขนาด เนี่ย ทำไมพี่ ฉันยุพินมันไม่ดีกว่าสโนตรงไหน ฉันมันไม่ดีกว่าสโนตรงไหนพี่
เออ
ทำไมพี่ไม่รักคนที่เขารักพี่ ไปรักคนที่เขาไม่ได้รักพี่ทำไม ฉันอุตส่าห์ยอมเป็นผู้หญิงหน้าไม่อาย มาบอกความรักกับผู้ชายถึงบ้านแล้วก็โดนเขาปฏิเสธแบบนี้เหรอ
ยุพิน มีอะไรก็ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจาก่อนเจ้าเจ็บมากแล้วรู้หรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง จำเอาไว้เลยนะพี่ วันนี้พี่ทำฉันเจ็บ จำคำของฉันยุพินเอาไว้ สักวันหนึ่ง พี่จะต้องเจ็บกว่าฉันยุพินเป็นร้อยเท่าพันเท่า
อย่าพูดแบบนี้
จำเอาไว้
กลับมาคุยกับพี่เรื่องยุพิน ยุพิน